อับดุลอัพเดทมาแล้วจ้า วันนี้อับดุลมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านคุณสาวิตรี เนี่ยบอกว่าไปเติมน้ำมันอยู่ปั๊มน้ำมันหนึ่งแถวอินบุรีแล้วก็มีการก่อสร้างบ้านอยู่ แล้วบอกว่าเอาอะไรก็ไม่รู้อะไปติดอยู่บนหลังคาตรงใต้หลังคา อยากรู้ว่ามันคืออะไรอะ อับดุลเนี่ยจะพาไปที่อินบุรีแล้วไปหาคำตอบให้คุณสาวิตรีจ้า ไปจ้าไปกับอับดุลจ้า อับดุลหลงทางจ้าอับดุลว่า นั่งรถเมล์มาน่าจะดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวดูถามพี่เขาก่อนดีกว่าจ้า ครับอินบุรีไปทางไหนพี่ นู้น ทางนู้น เขาก็หลงเหมือนกันจ้ะ ไอ้ยะ อับดุลมาถึงอินบุรีแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะไปไขคำตอบให้กับคุณสาวิตรีกันจ้า ไปจ้า เอาละจ้าคุณสาวิตรีจ้า อับดุลจะ ตอบคำถามคุณสาวิตรีเริ่มบัดนี้แล้วนะจ๊ะ นี่คือ วัสดุสังเคราะห์จ้ะมีส่วนประกอบของไม้และวัสดุทางเคมี เราสามารถเอามาติดตั้งได้ที่กับภายนอกของอาคารจ้ะ มีคุณลักษณะที่กันน้ำได้ แล้วก็ป้องกันผิวของอาคารให้บ้านเย็นลงได้ด้วยนะจ๊ะ ขนาดเนี่ยมันก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ2.40 เมตร และหน้ากว้างก็ประมาณ 15-20 เซนนะจ๊ะ การติดตั้งเนี่ยมันจะต้องมีคร่าวนี่อยู่ในร่องนี่อยู่ในร่องอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดคุณสาวิตรี อยู่ในร่อง แล้วก็มีตัวยึดสำหรับยึดระหว่างซ้ายและขวาในร่องตรงกลาง ให้ยึดได้แข็งแรงแล้วก็ไขสกรูเข้าไป ราคาทั่วๆไปในท้องตลาดนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทต่อตารางเมตรรวมทั้งของทั้งแรงแล้วนะจ๊ะ คุณสาวิตรีสามารถเลือกใช้ได้ นี่ส่วนฝ้าเพดานภายนอกเห็นไหม มีความสวยงามแตกต่าง ใช้ที่ผนังได้ ในบางส่วนอับดุลเข้าใจว่าสามารถใช้ที่พื้นได้ด้วยเพราะลักษณะของโครงสร้างของมันเนี่ยแข็งแรงทีเดียวพื้นเล็กๆทำให้มีความรู้สึกเหมือนไม้แล้วเราก็ไม่ไป รบกวนธรรมชาติมากจนเกินไปจ้า คุณสาวิตรี ได้คำตอบเลยนะครับ โอเคได้แล้วได้แล้ว มีอะไรถามอับดุลมาใหม่ได้นะจ๊ะ ไปละจ้า